คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราเรียนเลขเรียนวิทย์ หรือเรียนอะไรมากมายในโรงเรียนมาตั้งหลายปี แต่ไม่มีใครสอนเราเรื่องการเงินการลงทุนสักที แล้วทำไมเรื่องการลงทุนที่สำคัญต่อชีวิต กลับถูกทิ้งให้เราต้องเรียนรู้กันเอง และคุณรู้ไหมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน เริ่มต้นจากการเรียนรู้สิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอน คลิปนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องเงิน ที่โรงเรียนไม่เคยสอน หากคุณอยากเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการเงินอย่างมืออาชีพ คลิปนี้คือคำตอบของคุณ ทำไมโรงเรียนไม่สอนเรื่องการเงิน หลักสูตรการศึกษาที่ล้าสมัย เน้นผลิตแรงงานมากกว่าสร้างความมั่งคั่ง ผู้สอนเองอาจไม่มีความรู้เรื่องการเงินอย่างลึกซึ้ง สังคมไทยมีค่านิยมว่า พูดเรื่องเงินเป็นเรื่องไม่สุภาพ และระบบการศึกษามุ่งเน้นให้เป็นลูกจ้าง มากกว่าการเป็นนักลงทุน เคยได้ยินพ่อแม่เคยพูดประโยคนี้ไหมครับว่า ให้เรียนสูงๆ เพื่อจะได้หางานในบริษัทดีๆทำ นั่นก็เพราะรุ่นพ่อแม่เราก็ถูกปลูกฝังความคิดนี้มาเช่นกัน พื้นฐานทางการเงินที่ควรรู้ แต่ไม่มีสอนในโรงเรียน อย่างเช่นงบประมาณส่วนบุคคล อย่างการวางแผนรายรับรายจ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ และการใช้กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความจำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออม หรือแม้กระทั่งการแยกบัญชีเงินออม และบัญชีใช้จ่าย หนี้และการจัดการหนี้ การแยกประเภทของหนี้ โดยแบ่งหนี้ดีกับหนี้ร้ายว่าต่างกันยังไง และดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร ทำไมมันถึงอันตราย อีกทั้งวิธีปลดหนี้บัตรเครดิต และหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง การสร้างและรักษาเครดิตที่ดี การออมและการลงทุนเบื้องต้น ควรรู้ว่าเงินเฟ้อคืออะไร และทำไมการฝากธนาคารอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีลงทุนด้วย โดยการเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินน้อย กองทุนรวม หุ้น พันธบัตร ควรรู้ถึงความเสี่ยงและผลตอบแทน และควรการวางแผนเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อย ภาษีที่ควรรู้ อย่างเช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และวิธีคำนวณ การลดหย่อนภาษีที่ทุกคนควรรู้ ประโยชน์ของกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ และประกันชีวิต รวมไปถึงข้อควรระวังในการวางแผนภาษี ข้อสุดท้ายความมั่งคั่งและอิสรภาพทางการเงิน แนวคิด Financial Freedom และการสร้างรายได้หลายทาง การจัดการความคิดเรื่องเงินที่ควรปรับเปลี่ยน ความแตกต่างระหว่างคนรวยและคนจน เป็นต้น การเงินไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต เริ่มต้นวันนี้ไม่เคยสายเกินไป แค่เริ่มทีละก้าว คุณก็จะเป็นอิสระทางการเงินได้เร็วกว่าที่คิด เพราะการเรียนรู้เรื่องเงินไม่ใช่แค่เรื่องของคนรวย แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่าปล่อยให้ความไม่รู้เป็นอุปสรรคของคุณอีกต่อไป เพราะทุกบาทที่คุณออม ทุกการลงทุนที่คุณทำ มันคือก้าวแรกสู่อนาคตที่มั่นคง อย่ารอช้า เริ่มต้นวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าพรุ่งนี้ ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อรับเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ